จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บ มีเมนูข้าวเหนียวทุเรียนเพื่อน ข้าวเหนียวทุเรียน โอ้ดู ทุเรียนปีนี้ น่าอร่อยไหมล่ะ เนี่ย เสียดาย มีกะทิด้วยเพื่อน ไปซื้อข้าวเหนียวมาอยู่แต่ตลาด ราดด้วยน้ำกะทิเลยเพื่อน ช่ำๆไปเลย เอาข้าวเหนียวตักใส่ โอ้ เขาขุดดินข้างบ้านนะเพื่อน โอ้ย บถนัดแท้นอ เพื่อน อร่อยมากเลย หอมหอม อร่อยเพื่อน หมอนทองเพื่อน โอ้ดูเม็ด เม็ดเล็กนิดเดียวเอง ดู ข้าวของเราก็จะมีสามสีนะเพื่อน ใส่ดอกน้ำดอกอัญชัน แล้วก็ ใบเตย แล้วก็ข้าวสีขาวเราธรรมดานะเพื่อน นี่ เอาข้าวเหนียวใส่ เอาข้าวเหนียวมูนใส่เพื่อน <laughs> อร่อย ราดกะทิลงอีก แซ่บเด้ <laughs> นั่งหลังบ้านเพื่อน โอ้โห ก็จะอากาศนิดนึง <laughs> นิดนึง 200เพื่อนได้เยอะๆหมอนทอง ดู เนื้อ <coughs> กรอบนอกนุ่มในกำลังอร่อยพอดี โอ้ เม็ดเล็กนิดเดียวเอง โอ้โห เบอร์เลยเพื่อน เหลืองหอมน่ารับประทาน <laughs> ก็จะได้ยินเสียงไก่อยู่ตลอดเวลานะเพื่อน <laughs> สุดแล้ว หอมหวานอร่อยนะเพื่อนเนาะ ใส่กับใบเตยแล้วก็ใบดอกอัญชันเพื่อน ป๋ากินเบอร์เลยได้เนี่ย อร่อย โอ้ ถุงขยะอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่จ้า ไปเลยจ้า เสียงใครเนาะ นั่งหลังบ้านเพื่อน ก็จะเหงื่อนิดนึง ร้อน <laughs> ต้องร้อง โอ้โห เกลี้ยงจานเลยเพื่อน มันอร่อยเนาะ ไปเลยจ้า <laughs> อร่อยมาก แซ่บเลยเพื่อน ก็จะขออำพาลาจากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอช่องน้อยๆ ช่องนี้ของตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะ แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มั่นยืน มั่นยืนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ